Sex Gland Folklore in a nutshell ท่องยุทธภพต่อมเพศ
ณ เกาะเฮอร์มาโฟรไดต์อันไกลโพ้น มีเจ้าแห่งรังไข่ทั้งปวงและเทพเจ้าอัณฑะสุดเฟี้ยวเป็นผู้คุ้มครองความสงบสุข แต่พวกเขาไม่ดูแลสุขภาพ แล้ววันหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยเจ็บไม่ไหวแล้ว
ปวดปวดขาปวดขาไม่ไหวแล้ว
แต่เกาะแห่งนี้ก็ยังมีโปผู้พิชิต และเขากำลังจะไปพบท่านอาจารย์ชิฟู ไอ้โปเอ้ย ถึงวันทดสอบสมรรถภาพของเจ้าแล้ว
อะไรนะครับจารย์
คือที่ข้าสั่งสอนเจ้ามา บัดนี้เจ้าต้องเอาไปกอบกู้โลก
ฮะ
คือตามตำนาน ทางตอนเหนือจะมีภูเขาโอวาริสอันสูงใหญ่ บนยอดจะมีวิหารเทสเทนอน ซึ่งเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าสององค์
จารย์จารย์ไม่ จารย์สิ้นแล้ว
<coughs> ตำนานเล่าว่าเทพเจ้ารังไข่ได้มอบผลแอลมอนด์สองเม็ดให้แก่มนุษย์เพศหญิงเก็บไว้ในอุ้งเชิงกราน ส่วนเทพเจ้าอัณฑะให้ไข่สองใบเก็บไว้ในถุงอัณฑะ เทพเจ้ารังไข่ทั้งปวงมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักในผู้หญิง โดยเอสโตรเจนจะควบคุมการแสดงออกทางกายภาพแบบผู้หญิง เช่น เต้านมใหญ่ขึ้น สะโพกผาย มดลูกขยายขนาด นอกจากนี้จะทำให้ผนังมดลูกหนาขึ้น แต่จะคงอยู่ได้เพราะโปรเจสเตอโรน ทั้งนี้เพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน เทพเจ้าอัณฑะสุดเฟี้ยว มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ควบคุมการแสดงออกทางกายภาพแบบผู้ชาย และสร้างอสุจิ ลักษณะเช่นไหล่กว้าง หนวดเครา เสียงทุ้ม ลูกกระเดือกใหญ่ อัณฑะใหญ่และยาวขึ้น
ขณะนี้เจ้าแพนด้าน้อยโปที่กำลังเสียใจจากการที่อาจารย์ของเขาตายไปได้ไม่นาน
กูยังไม่ตาย
โอ้ ท่านอาจารย์ของเขายังไม่ตาย แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เขากำลังเดินทางขึ้นเขา เพื่อไปพบกับท่านเทพทั้งสอง เมื่อเขาขึ้นไปถึง สิ่งที่เขาไม่คาดพบว่าจะเห็น คือเทพทั้งสองกำลังโอดครวญ
โอ๊ยเจ็บไม่ไหวแล้ว
ดูสิ ทำไมตอนนี้เทพรังไข่มีขนตามตัวเยอะขึ้น สิวเต็มหน้า ผมกลางหัวดูบางจนจะล้านแล้ว แถมตัวยังบวมขึ้นนะ ส่วนเทพอัณฑะ ทำไมอัณฑะบวมข้างเดียว เหมือนจะอ้วกตลอดเวลา แถมยังปวดขาหนีบอีก โรคจวนจะวิบัติแล้วสิ แต่จากอาการที่พูดมาเนี่ย ฉันว่าเทพรังไข่น่าจะเป็นโรค พี ซี โอ เอส หรือเปล่า ส่วนเทพอัณฑะเนี่ย น่าจะโรคอัณฑะบิดหมุนนะ อาจารย์ฉันเคยบอกมา
เออปวดปวดไม่ไหวแล้วเจ็บปวดจังเลยอะ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะรักษาท่านเอง โอมเพียง ต่อจากนี้เทพอัณฑะก็ต้องรักษาความสะอาดบ่อยๆด้วยนะ ด้วยน้ำสบู่อ่อนๆ หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่อาจระคายเคือง หากมีอาการปวดหรือบวมควรรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมด้วย ส่วนเทพรังไข่ก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เขาแนะนำให้กินอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารพวกกรดโฟลิก วิตามินบี วิตามินอี สารต้านอนุมูลอิสระอะไรพวกนี้ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกาย อย่าเครียดเยอะ แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีด้วยนะ ถ้ามีความผิดปกติอะไรก็อย่าลืมไปหาหมอด้วยนะ
และแล้วเกาะเฮอร์มาโฟรไดต์ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง จบบริบูรณ์ สรุปเนื้อหาคือ รังไข่สร้างฮอร์โมนเพศหญิง อัณฑะสร้างฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งช่วยแสดงเอกลักษณ์ทางเพศและสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ส่วนโรคที่นำเสนอคือ พี ซี โอ เอส รักษาโดยใช้ยาร่วมกับการผ่าตัดถุงน้ำ และอัณฑะบิดหมุน ซึ่งต้องรีบผ่าตัดภายใน สี่ ชั่วโมง และยังมีอื่นๆ เช่น ช็อกโกแลตซีสต์ ภาวะอัณฑะฝ่อ หรือกระทั่งเป็นหมัน ดังนั้นควรรักษาสุขภาพโดยการออกกำลังกาย กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และตรวจสุขภาพเป็นประจำ
แล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ Happy Sex Gland Happy Life.